วันนี้ จะพามาทำนะครับเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเมนู หมูนะครับ ผัด กะหล่ำปีครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาทำนะครับเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเมนู หมูนะครับ ผัด กะหล่ำปีครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับก็คือ เมนูนี้นะครับค่อนข้างที่จะคลีนนะครับแล้วก็อร่อยนะครับ ต้นทุนก็ไม่แพงนะครับเช่นในส่วนของกะหล่ำปีเนี่ย ก็ หลัก10 บาทเอง10 20 30 บาทนะครับ ส่วนหมูนี้ก็ประมาณ 100-200 นะครับสเปรย์น้ำมันครับ ซอสผัดสำเร็จรูปนะครับ น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำเปล่านะครับ แล้วก็พริกกับกระเทียมครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเปิดไฟนะครับเปิดไฟเลย นะครับ พอไฟเปิดนะครับแล้วก็ฉีดในส่วนของสเปรย์น้ำมันเลยนะครับ อันนี้ฉีดไม่ให้พอมันติดกระทะนะครับ เราก็ใส่ในส่วนของตัวพริกกับกระเทียมลงไปเลยนะครับ นี่ก็ผัดให้พอมันหอมนะครับ แล้วก็ผัด ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราไม่ต้องผัดให้ตัวกระเทียมกับพริกไหม้นะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ นี่เราผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ ให้ส่วนของพริกกับกระเทียมมันหอมขึ้นมานะครับ แล้วก็มันสุกเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่จะเห็นว่าในส่วนของพริกกระเทียมเรา สีเริ่มจะ โอเคแล้วครับก็คือในส่วนของสีเริ่มสุกแล้วเนาะแล้วก็มันเงานะครับ นี่ครับเราก็พักกันเลยครับ นะครับ แล้วก็พักลงในถ้วยนะครับ ไว้ก่อนนะครับ นี่เราก็ได้ในส่วนของพริกกระเทียมที่ผัดเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็ฉีดสเปรย์น้ำมันนะครับ ไปรอบหนึ่งนะครับ เจนว่าครับเราไม่ผัดมันไปพร้อมเลยนะครับ เพราะว่านะครับ ถ้าผัดเลยนะครับพริกกระเทียมจะไหม้นะครับนั้นเราก็เลยผัดทีหลังนะครับ ต่อมานะครับ ใส่ในส่วนของตัวกะหล่ำปีนะครับ ใส่ไปเลยครับ เราก็ผัดกะหล่ำปีให้มันพอสุกนะครับ เราก็จะลงแรงนิดนึงนะครับ เห็นได้ว่านะครับกะหล่ำปีสูตรนี้นะครับผัดกะหล่ำปีนี้จะคล้ายๆกะหล่ำปีทอดน้ำปลามากนะครับ แล้วก็เติมในส่วนของหมูลงไปนะครับ ใช่เลยครับ มันดัดแปลงมาจากเมนูนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็ผัด ในส่วนของกะหล่ำปีนะครับไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับผัดไปเรื่อยครับ นะครับ อาจจะลดไฟลงนิดนึงนะครับหรือว่าใครดูไฟแล้วว่ามันโอเคนะครับไม่แรงเกินไปก็ผัดไปเรื่อยนะครับจนในส่วนของ ใบนะครับ ตัวกะหล่ำปีนั้นนะ มันเริ่ม มีสีนะครับไม่ไหม้นิดนึงนะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัวกะหล่ำปีนั้นหอมนะครับ นี่เราก็ผัดไปใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยนะครับ ให้ส่วนของกะหล่ำปีมันสุกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ นี้หลายคนก็จะงงว่าทำไมไม่ผัดหมูก่อนนะครับ คือถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ บางคนอยากกินในส่วนของกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาครับ ก็สามารถทำแค่ขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ ไม่ถึงขนาดเอาหมูมาใส่นะครับ แต่ว่าถ้าทำแค่นั้นนะครับ สารอาหารมันก็จะไม่ครบนะครับ โปรตีนก็จะขาดหายไปนั้น เราจะเพิ่มโปรตีนในส่วนที่มันไม่มีไขมันมากนะครับ ก็คือในส่วนของสันในหมูลงไปนะครับ แล้วมาดูว่าเราทำยังไงกันนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยครับ เราผัดไปเรื่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ผัดจนกว่ามันจะ เปลี่ยนสีนะครับ มันก็จะมีสีอย่างเงี้ยครับ เริ่มไหม้นิดๆนะครับเห็นไหมเริ่มไหม้นิด ครับ นี่ถ้าใครอยากให้มันไหม้มากก็ผัดนานๆนะครับ แต่ว่าผมผัดให้มันพอสลดนะครับ แล้วก็ มันมีความเหี่ยวลงเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จะเทในส่วนของน้ำปลาที่ขอบกระทะนะครับ นี่แล้วก็เทเฉพาะในส่วนของขอบกระทะมันนะครับ เทปลาเรียบร้อยนะครับ เราก็ผัดต่อไปนะครับ ให้ในส่วนของ ตัวผัดกะหล่ำปลีหอมนะครับ อันนี้ก็ ใกล้จะครึ่งทางนะครับ แต่ว่าสีมันอาจจะไม่ค่อยเงางามนะครับเหมือนในส่วนของใส่น้ำมันมากนะครับก็ จะต้องทำใจนะครับว่าเราพยายามใช้มันน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำมันเยอะนะครับมันจะกลายเป็นเมนูที่อ้วนมากนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราใช้น้ำมันน้อยนะครับความหวานลงนิดนึงนะครับแต่ว่า คลีนค่อนข้างมากนะครับกินได้ทุกวันนะครับ ระหว่างนี้เราก็ มาชิมนะว่ามันเข้าที่ยังครับ เห็นได้ว่าผักเราก็เริ่มสลดแล้วนะครับ ในระหว่างนี้แล้วก็เอาในส่วนของกะหล่ำปีเราพักนะครับ เราก็จะได้ พริกกระเทียมที่ผัดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กะหล่ำปีผัดนะครับ แล้วก็ พักในส่วนของกะหล่ำปีเราไว้นะครับ เห็นไหมครับกะหล่ำปีที่เรา ผัดเสร็จนะครับอันนี้พักไว้ก่อนนะครับ รอมาผสมกันสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ เติมในส่วนของสเปรย์น้ำมันลงเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ติดกระทะ แล้วก็เริ่มผัดหมูเลยครับอันนี้สันในหมู ในระหว่างนี้ครับถ้าเรากลัวในส่วนของหมูมัน แห้งเกินไปนะครับหรือว่าติดกระทะนะครับเราก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เติมแค่นิดเดียวก็พอนะครับ เราก็ผัดหมูไปเรื่อยนะครับ หลายคนก็จะเริ่มงงนะครับว่าเอ้า น้ำตาลมันไปไหนครับน้ำตาลนะครับ เห็นได้ว่าครั้งนี้นะครับ เราให้ความหวานนะครับมันอยู่ในตัวนี้ครับ ในส่วนของตัวกะหล่ำปีนะครับถ้าเราผัดนะครับระดับหนึ่งนะครับความหวานก็จะออกมาเลยอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้นะครับ นี่เราผัดหมูนะครับให้หมูมันสุกนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับใครจะหั่นหมู หั่นบางหั่นหนานะครับแต่ว่าเมนูนี้ผมทำกินเองนะครับผมหั่นค่อนข้างหนานะครับงั้นใช้เวลาสุกนานนิดนึงนะครับ เคล็ดลับในการทำหมูสันในให้อร่อยนะครับส่วนตัวนะครับผมเอาไปแช่ช่องฟิตก่อนนะครับ แล้วก็ให้หมูมันแล้วก็เอาหมูมาละลายข้างนอกนะครับให้น้ำในส่วนของพวกเลือดพวกอะไรมันไหลออกมานะครับ จะทำให้หมูรสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับโดยที่ มันอร่อยขึ้นด้วยแล้วก็ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่ไปแช่ช่องฟรีซแค่นั้นเองนะครับ กลิ่นคาวเลือดคาวอะไรก็จะ หายไปค่อนข้างเยอะนะครับจากเลือดที่มันไหลออกมาตอนที่มันละลายนะครับ เห็นไหมครับหมูมันเริ่มนะครับเริ่มสุกแล้วนะครับ แต่เราผัดต่อนิดนึงนะครับ ให้หมูมันเข้าที่เข้าทางนะครับ เมนูนี้ทำง่ายจริงๆนะครับแล้วก็ ถ้าใครนะครับจะทำให้เด็กๆกินก็ได้นะครับเพราะว่าผักกะหล่ำเนี่ยมันก็ มันถ้าผ่านการผัดแล้วนะครับมันก็จะ หายเหม็นเขียวค่อนข้างเยอะนะครับ และก็นะครับเมนูนี้นะครับครบเลยนะครับในส่วนของทั้งโปรตีนที่ได้จากสันในหมูนะครับ แล้วก็ในส่วนของผักที่ได้จากในส่วนของกะหล่ำปีนะครับ พอหมูมันเริ่มสุกนะครับแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงนะครับ ขั้นตอนแรกก็นะครับน้ำปลาเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เทขอบเหมือนเดิมนะครับเทที่ขอบมันขอบกระทะนะครับ ต่อมาคือซอสผัดสำเร็จรูปนะครับอันนี้เติม เท่าที่เราอยากให้มันรสชาติเป็นไงนะครับว่า ถ้าเติมเยอะไปก็จะเค็มนะครับเคล็ดลับที่บอกครับถ้าโซเดียมเยอะหรือว่าเค็มเยอะนะครับ เราก็ กินน้ำเยอะๆนะครับวันละ 2-3 ลิตรก็ช่วยขับโซเดียมเรามาแต่สิ่งที่ได้มาคืออาหารเราจะอร่อยขึ้นไม่ต้องทนกินอาหารคลีนจืดๆนะครับอันนี้รสชาติค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของซอสปรุงสำเร็จรูปลงไปนะครับ นี้ซอสผัดสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ผัดนะครับ ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันนะครับ เห็นไหมครับนะ หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ มาชิมหมูหน่อยว่ามันสุกยัง ได้เลยครับได้เลย ต่อมาครับเราก็เริ่มเอาในส่วนของวัตถุดิบที่เราผัดมาแล้วนะครับเทลงไปนะครับ นี่ครับกระเทียมกับพริกนะครับที่ผัดไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรามาผัดทีหลังนะครับ พริกกับกระเทียมเราก็จะไม่ไหม้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเราต้องผัดให้มันหอมก่อนนะครับไม่ใช่ผัดแป๊บเดียวเราขึ้นไปไว้เลยนะครับซึ่ง มันจะไม่อร่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราผัดไปพร้อมเลยนะครับเท่าปัญหาที่ผมเจอนะครับและที่ผมทำเป็นมือใหม่นะครับเพราะว่า พบว่ามันไหม้ครับ กว่าจะหอมมันไหม้ก่อนครับ นี่ครับเห็นไหม แค่นี้เราก็ทานได้นะครับที่จริงครับ แต่อย่าลืมพระเอกของเราครับพระเอกของเรานะครับ ใส่พระเอกของเราไปเลยครับ นี่ครับ ผักกะหล่ำปีนะครับ เราก็ใส่กะหล่ำปีลงไปนะครับ ขอเก็บก่อนนะครับ นี่ครับเราก็จะผัดแป๊บนึงนะครับ เพราะเครื่องนี้เราสุกทุกอย่างแล้วนะครับ นะครับ นะครับเราก็จะได้อาหาร ที่รสชาติโอเคนะครับแล้วก็ค่อนข้างคลีนแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของกะหล่ำปีนะครับใครจะสะดวกผัด แบบคล้ายๆกะหล่ำปีทอดน้ำปลาแบบผมนะครับหรือว่าจะซอยให้มันเล็กๆเหมือนผัดกะหล่ำปีทั่วไปก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าส่วนตัวชอบกินชิ้นใหญ่ๆมากกว่านะครับเต็มปากเต็มคำนะครับ เราทำไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ปิดไฟกันนะครับ นะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้นะครับถ้าใครอยากจะมีอาหารไว้กินนะครับ ระหว่างมื้อนะครับ ก็เหมือน ง่ายๆนะครับเหมือนเดิมครับ ก็คือเราเอาในส่วนของ ตัว กล่องนะครับที่สามารถนะครับเข้าตู้เย็นได้หรือเข้าไมโครเวฟได้นะครับ นะครับแล้วก็หุงข้าวพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ หรือว่าจะผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมนะครับทำให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั้นนะ กินง่ายขึ้นแล้วก็หอมมากขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ความชอบแต่ละคนนะครับ หรือจะแม้ผสมข้าวกข43นะครับก็ได้นะครับ เราก็ตักนะครับ ในส่วนของตัวผัดกะหล่ำปีเรานะครับผัดกะหล่ำปีผัดในหมูนะครับ ไปในนี้เลยครับ เห็นไหมครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ผัดกะหล่ำปี ใส่สันในหมูนะครับ ง่ายๆอร่อยนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับไปลองทำแล้วก็ปรับสูตรดูนะครับ ส่วนใครนะครับมีไอเดียอะไรนะครับมาแชร์กันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ